อดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งของกินเกลือ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้เจ้าภาพไปร่วมงานมงคลสมรสกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ไม่ไปซื้อนมนะครับรู้จักกัน ขอบคุณโต๊ะสองด้วยนะครับ
หนุ่มบ้านหมี่ไม่ได้ร้องเลย มันจกไปเบิดเลยปอบเลย นี่ร้องไม่ได้ด้วยนะ โอ้ โอ้นี่ยุคยุคยุคอะไรเนี่ย ยุค sixty เนี่ย
เธอก็ไม่ สงสัยว่าเราจะมีรักซ้อนซ่อน ไว้ รักมาห้าปี รักกันดีหอมทีก็ไม่ได้ แต่บอกกับฉันที่วันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางหวงไข่ ลองฉันเมื่อไรจะแทงให้ตายให้เธอ
โอ้ยกูบอกเยอะแล้วระเบิดจะลงแล้วเนี่ย กูขอระเบิดเวลา
เกลียดเท่าไรก็ยอม เงินทองพร้อมเสมอ ให้ตั้งแต่พ่อแม่ก็ขอเธอตกลงนะเอออย่าให้ฉันเกือเฝ้ารอ
เอาเอาไปก่อนไปก่อนเอาเอาต่อไปเอาระเบิดเวลาให้พี่เขาหน่อย
ไปจะแก่ตายจะเริ่มท้อแต่ว่าเธอนี้เลยเศรษฐีลูกหล่อ
ไม่จบอ่ะ โอ้ย
ที่รักกับฉันนั้น
ตั้งใจร้องนี่ถอร้องเพลงกันนะ
มันดังต้น ตอ
ตั้งใจร้องนี่ เออเรามาตั้งใจร้องเนี่ย เออตั้งใจร้องนี่หน่อย เสียร้องดิ <laughs> มนเคียนมนอะไรนะ
แล้วอยากอยากฟังเพลงอะไร จะเอาไอ้นี่อีกไหมอะไรนะ
เอาที่จะสบายใจหน่อย
เอาไปแล้วเนี่ยไม่เยอะไปแล้วเอาไปแล้ว
เออ อืม จะสบาย นั่งนั่งนั่งเลย
จะขอตัวก่อนนี้ก็จะกลับแล้วก็เลยจะ
โอ้ยกลับยังไง
เจ้าคุยกันเองเลยเจ้าก็อาจารย์จำคุยกันเองเลย
ยังไม่ได้ร้องเพลงคู่เลยเนี่ย
เออ
จะไปลองคุยกันกันเลย
นี่ของแท้
เออเสียงถึงเสียงถึง
โอ้ หน่วยซิลมาเองซิลมาเอง
เสนะเนี่ยนี่เสนะ
ซิลซิล
ไปได้
เหลือหลังฉันนั้นมันดำ